วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer ภาคค่ำนะครับผม วันนี้นะครับ ก็มาเจอกับผมหน่อยนะ ตาสี่บาทนะครับ เราเจออันดับสองเซิร์ฟนะ ซึงกังนะครับ ซึงเซ็งนะครับ อ่า เจอ ไอ เอ็ม ที เอ็กซ์ โซนาย นะ มี เอ เอส อะไรอะ Milotic อ่ะ Milotic อะไรทุกอย่างนะครับ แล้วก็มี ซี อาร์ ดี อันดับยี่สิบเซิร์ฟนะ ตอนนี้ทุกคนกำลังไต่ rank กันอย่างเมามันนะครับ แล้วก็มาเจอผมไง กระดูกเบอร์ใหญ่เข้าใจว่าทุกคน แล้วผมได้โบเคนชิ้นแรกนะทุกคนนะ บอกเลยว่าโหดมากนะครับ อืม จริงๆถ้าเป็นแบบเนี้ย ผมเล่นแบบนี้ก็ได้นะ ในรอบเนี้ย เดี๋ยวผมดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามมีคนเล่นยอมแพ้กี่บ้านนะ ถ้าไม่มีคนอ๋อมีคนเล่นยอมมาดิเอาดิผมยอมด้วยมาดิ ผมยอมแพ้สุดเลยทุกคนตาเนี้ยโบเคนชิ้นแรกผมไม่กลัวใครทั้งนั้นอะ เดี๋ยวเทลผมค่อยไปหาตอนหลังก็ได้ครับ นี่เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะแบบเนี้ย สวยจัดนะแบบเนี้ยบอกเลย แบบนี้แถวบ้านผมเรียกเข้าร่องนะทุกคนนะ รู้เหลือง โอเค โอเค โอเคครับ มีคนเล่นสู้แค่สามบ้านนะครับ บ้านซึงเล่นสู้เพราะมีฟอเรนติโน่แต่โล่ขาวชิ้นแรกนะ ตรงนี้มองว่าค่อนข้างที่จะ ถามว่า work ไหมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่า work หรือไม่ work นะ เล่นตามแผนทุกคน อย่าด้นสดนะครับ เล่นตามแผนอย่าด้นสดนะ ตรงนี้ โอเคครับ ตอนนี้แพ้ต่อเนื่องสองครั้งนะทุกคนเลือดเหลือเก้าสิบหก อันนี้ตาสี่บาทนะ ผมบอกไปเลยว่าโกงมากนะครับ มีแค่บ้านซึงที่มีเทลว่ะ บ้านอื่น ซึงเงินยี่สิบแปดเหรอ ถ้าผมเป็นซึงผมอาจจะขายขายไวโอเลตทิ้งสองตัวนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะขายไอ้ไวโอเลตที่เออเขาขายแล้ววะ ผมเจอบ้านซึงถือว่าดีนะครับ อย่างเงี้ยผมลงไปเลือกของได้นะ สบายเลยตาเนี้ย นี่ผมได้ฟอเรนติโน่ด้วยทุกคนดู ทุกคนดูความโกงของผมนะ ผมได้ฟอเรนติโน่มาด้วยครับ ตาเนี้ย ว่าไงอ่ะ นี่ใส่โบเคนโชว์ด้วย ให้เด็กมันกลัวหน่อยเว้ย ตาเนี้ย ใส่โบเคนให้เด็กมันดูนะ เดี๋ยวรู้จักนะแจ๊ะ อือฮึ โอเค แทงเข้าไปครับ ขอเป็นไกอาโบเคนที่ขอเป็นไกอาตัดเลือด ออฟมาใจหรือไม่ก็สมุดเขียวหรือไม่ก็อะไรได้หมด โอ้ย ตายแล้วทุกคนครับ เสกของสยองขึม เสกขึงสยองกังครับ ตึงตึง โลโลทีนึงนะ ชิโรทีนึงไม่ใช่อะไรทุกคน กะว่าแบบเออ อย่างน้อยๆถ้าแม่งออกเป็นแบบว่า ออกเป็นฟลอเรนติโน่สักตัวหนึ่งเออมันก็มันก็ยังพอเข้าท่าเข้าทางนึกออกปะเออ นี่นะครับ เราต้องวางตัวให้ดีนะ ตอนนี้คือ ผมสามารถแพ้ได้อีกครั้งหนึ่งนะ อ๋อ ซี อาร์ ดี ยอมแพ้สุด โอเค มีคนยอมแพ้สุดหลายบ้าน ผมน่าจะเจอบ้านนี้ได้นะเนี่ยเปต้าใช่ปะ โอเค วางแบบนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ดึงเปต้ามาถือว่าโอเคนะ เกมนี้ ฟอเรโนแทงตัวฮิวเขา น่าจะไหวอยู่นะ ผมมีตัวตีไกลเยอะนะครับ แล้วก็มีใบของอลิสด้วย น่าจะชนะนะ ตานี้นะครับ อืม เรียบร้อยครับ ชนะชัวร์นะ ตรงนี้ ชนะไปแล้วนะครับผม ก็หาเปต้าให้เจอนะทุกคน ซึงเป็นไงบ้างวะ เฮ้ย ซึงแพ้นะเนี่ย ไวโอเลตยิงอีกทีนึง โอ้โห เรียบร้อยเลย สแต็กเสียไปหนึ่ง ไกอากับทอย มีคนเล่นเทลกี่บ้านวะ คือตอนเนี้ยผมว่าไกอาเหอะต้นเกม จริง ต้นเกมไกอาดีกว่า ฟอเรโน่โคตรเก่งเลย ตอนเนี้ย โลทีนึง ได้กิกซี่ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ ได้กิกซี่ไม่เป็นไรนะครับ ได้กิกซี่ก็พร้อมเล่นนะ ตานี้นะครับ อ่า เราแพ้ไม่ได้ บ้านนี้เราสู้ได้ บ้านนี้ดึงเทลมาสู้ได้อยู่ ดึงเปต้าไปแล้ว บ้านนี้ ให้ฟอเรโน่ไปแทงเอมิลี่ ดึงอ๋อโอเค น่าจะไหวแล้วตอนนี้ เขามีเปต้าเป่าแต่เขาไม่มี อ่า เขาไม่ได้มีตัดเลือดนะครับ บ้านเนี้ย คือยังไงเขาก็แพ้ผมนะ ผมมีไอ้นี่ด้วย support นะ ตรงนี้นะครับ คือแบบเป็นเปต้าจริงแต่ไม่ใช่เปต้าตัดเลือดไง ก็จะหนักๆหน่อยนะ รอบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ชนะต่อเนื่องสองครั้งนะ บ้านแรกแตกไหม บ้านแรกผมรู้ในเขาแตกนะ ไม่แตกว่ะ บ้านแรกไม่แตก ชึบชึบ โลทีนึง โอ้โห แม่ง เสียดายจัดเลยว่ะทุกคน เกมนี้ ลงฟลอเรนติโน่สองตัวนะครับ เพื่อเพิ่มความเก่งนะ รอบนี้นะครับ อืม เปต้าเปิดเป่า ฟลอเรนติโน่ โบเคน อันนี้ฟลอเรนติโน่ ตัวนี้แข็งมากเลย บ้าน ซี อาร์ ดี เจอแล้ว บ้านยอน ยังไม่เจอ บ้านซึงเจอแล้ว บ้านยอนยังไม่เจอ น่าจะเจอ ไม่เจอบ้านแรกก็เจอบ้านล่างอะรอบเนี้ย เอาวะ ฟลอเรนติโน่ผมต้องแทงนะ เห็นปะไม่เจอบ้านแรกก็เจอบ้านล่างเห็นปะทุกคน คือการคำนวณของเราแม่งไม่ผิดเว้ย แม่งไม่ผิด แต่ปัญหาคืออะไรรู้ปะ ไหวปะเนี่ย ไอ้เหี้ยโดนแทงสองอีกมั้งไอ้สับ โอ้โห เกือบ เกือบแล้ว โดนแทงสองเกือบสยองกึ่มแล้วไหมล่ะ เอาบ้านแรกโดน เอาสวย สวยเลย บ้านแรกโดนแบบนี้ โลทีนึง โอ้โห นี่คือผมโลชิบหายวายปวงเลยเนี่ย ทุกคนตาเนี้ย แม่งผมโลเยอะจัดเลย แม่งไม่เจออะไรเลย แม่ง ผมว่าต่อไปเจอบ้านแรกว่ะทุกคน เชื่อผมไหมวะ เกมเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามีใครเชื่อผมไหมนะ แต่ทรงเนี้ย ผมว่าแม่งเจอบ้านแรกแน่ๆ โอเค เจอบ้านลองบวยเหรอ ถ้าฟอเรนติโน่ผมแทงสองก็ก็ก็สวยนะ แต่ถ้าฟอเรนเขาแทงก่อนก็ซวยอะแค่นั้นเอง โอ้โห แย่กิกซี่เปิดได้ปะ แทงเข้าไป เออ ได้อยู่ สวย สวย โอเค let's go ทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ฟอเรนติโน่สองดาวเราชนะได้ มาดิ ก็มาดิครับ let's go on let's go on let's go on โอ้โลทีนึง รออะไรอะได้หมึก ผมจะรออะไรทุกคน ได้หมึกผมก็ยัดดิ เกมเนี้ย คือตอนนี้ถ้าผมได้เปต้ามาเนี่ย เกมเนี้ยมัน E สี E สี E สี E เลยนะ จริง ผมได้นอร์แมนเต็มสูบได้เลยนะครับ เกมนี้ E สี E จัดจังหวะนี้นะ จัดไปครับ โอเค สวยงามนะ ล็อกคิวว่ะทุกคน เลี้ยว โล โอเคทุกคนตอนนี้ จากสถานการณ์ภาพรวมที่ผมดูตอนนี้นะครับ นิดนึงนะลงอันนี้ ออกมาใจใส่อันนี้ ฟอเรติโนใส่อันนี้ อ่ะฮะ จากที่ผมดูภาพรวมนะทุกคนนะตอนนี้นะครับ อ่า ดูแล้วแม่งน่าจะต้องดึงขวาว่ะ แต่แต่ซ้ายแม่งตัวแบกเยอะจัดเลยว่ะเฮ้ย เชี่ย โอ้โหเรียบร้อยเลยกูโดนเป่าเต็มๆเลยแม่งเอ้ยชีวิตเอ้ยได้อยู่ทุกคน โดนเป่าแค่สองตัวอย่างนี้ไหวนะ เออโดนเป่าแค่สองตัวแบบนี้ไหวอยู่ทุกคน ชิบหายแล้วกูเฮ้ย เออฟอเรนแทงสวย เฮ้ยเชี่ยแล้วไง รูดอีกทีนึงได้ปะ โอ้ไม่รูดตายไม่รูดแพ้นะเนี่ย ตูเลนเออตูเลนลูกพ่อสวยงาม โอ้ timing ดีจัดการวางตัวดีจัดเลย ทุกคนผมว่าถ้าเราชนะอีกทีนึงเราค่อยขึ้นนะครับ เม็ดโอ้โหแม่งของดีลูกประแช่มจัดเลยตอนนี้ทุกคน โอ้ลูกประแช่มลูกประช่ำเลยอะถ้าได้ถ้าได้เปต้าจบเลยเนี่ยเกมเนี้ย เปต้าเหลือสับ โอ้สบายแล้วมั้งเกมนี้ รอบหน้าแล้วกันทุกคนรอบหน้าผมเทขึ้นเวลแล้วจบไปเลยนะ รอบหน้าเทขึ้นเวลแล้วจบไปเลยนะครับ เกมนี้ ผมดูฝ่ายตรงข้ามก่อนผมว่าเขาน่าจะโยกอะแป๊บนึงนะ เฮียกลัวแพ้ชิบหายเลยเอาจริงผมกลัวแพ้มากเลยนะไม่รู้ว่าเขาโยกหรือเปล่าบ้านเนี้ย ไม่เจอบ้านนี้แน่ว่ะ ขวาแล้วกันตานี้ เออดึงย้อนสวย โอ้แต่ไม่รู้สวยจริงสวยปลอมแม่งเอ้ยกู อือแพ้ยับ โอ้โหมาแพ้รอบนี้ โอ้โหมาแพ้รอบก่อนโอ้ยงอม โอ้โหงอมทุกคนครับมาแพ้รอบก่อนที่ผมจะเทขึ้นเวลโอ้โหแม่งเอ้ย เสียดาย เนี่ยผมจะเทขึ้นเวลอยู่แล้วเว้ยทุกคนเข้าใจปะ เทอีก แม่งเอ้ยกูโดนทั้งวันแบบเนี้ย รอซอสอะไรอ่ะหมึกสองก็ต้องเล่นหมึกอะทุกคนเข้าใจเข้าใจลมผมปะ รอซอสอะไรอ่ะ อ้าวเบต้าโอเมน แล้วจะรออะไรอะครับพี่น้องครับก็ เต็มเครื่องไปดิตาเนี้ย เต็มเครื่องไปดิ เออ เต็มเครื่องไปดิ ตาเนี้ย เต็มเครื่องไปดิ โห เป่าขวาสวยๆไป อ้าว เฮียไม่เป่าแล้วขวา เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว อันนี้เริ่มยากแล้ว แต่ก็แพ้ได้นะ ถ้า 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 ถ้าจะแพ้แพ้ได้นะ ไม่ซีเรียสนะครับ เอ้ย แต่ว่าซีเรียสหน่อยก็ดีว่ะทุกคน มันเริ่มแย่กว่าที่คิดนะเนี่ย ตาเนี้ย โห แม่งเริ่มแย่จริงๆจังๆแล้วนะ ตาเนี้ย โอเค แพ้สวย แพ้ตัวเดียวพอทนนะ ถ้าแพ้มากกว่านี้คือผมไม่พอเลยนะเนี่ย หกบีช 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 เบต้าเทล หรือยังไงดี เกมนี้ ฟอร์ซับเยอะ ฟอร์ซับเยอะ มียอนเยอะ แครี่เยอะ อืม เทลกิกซี่ กูว่าขายเถอะเพื่อน เอ้ย ขายแค่กิกซี่ ลงหกบีเทล โอ้เย โอ้เย ใช้ได้นะ ตอนนี้ใช้ได้เลยครับ เป่าสวย โอ้โห เอาหมวยชอบเลยแบบนี้ จัดไปครับทุกคนครับ รอบสิบสี่อะไรเกิดขึ้นได้ สวย สวย มีเปต้าอยู่อุ่นใจ เชื่อผมดิ อือหือ เปต้า เป่าเข้าไป อือหือ เรียบร้อยครับ เข้าเนื้อเต็มๆนะ โอ้ย แอบขึ้นเวลก่อน แอบขึ้นเวลก่อนทุกคน แอบขึ้นเวลก่อนครับ บ้านนี้โดนว่ะ ซึงแม่ง ซึงแม่งโคตรตึงว่ะ แต่เสมอว่ะทุกคน อือหือ เจ็บปวดหัวใจ โล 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 ดีแลก อื้อหือ มากันดิ มาดิทุกคน หมึกผมแม่งแข็งยิ่งกว่าเหล็กอีกอะตอนเนี้ย ผมบอกได้เลยนะ หมึกผมแม่งกิน กินเหล็กเข้าไปอะ แม่งแข็งยิ่งกว่าเหล็ก โอเค โอ้ หมึกสองดาวไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้ครับ เอ่อ เจอบ้าน Element เล่นเทลไม่ดีเลยนะ บ้านแรก Element ใช่ป่ะ ฟอร์ซับ เออ แครี่ มีแครี่แค่บ้านล่างๆว่ะทุกคน เทลเหลือห้าตัวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ได้บัตรอัพดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะชิ้นนี้ โอ้โห ซับฟ้าไกอา ความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละ ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ เนี่ยแหละความโกง ความเร็ว speed ต้นของเรา ชึบปั๊บ ชึบปั๊บ ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ ปั๊บ ชึบ ปึ๊บ ชึบ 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 กบ กบไม่ทำนะ สองดาว ประมาณนี้ก่อนนะครับ เหมือนว่า damage จะไม่ค่อยพอว่ะทุกคน โอเคนะเป่าขวามีไกอาเบต้าพร้อม โอเคเป่าโดนทุกตัวเลยนะเป่าโดนตัวแบกด้วยนะครับ นี่ขาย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 หมดเลยนะผมรู้ว่าต้องขายตัวไหนนะครับ คือตอนนี้ผมต้องโลหาเบต้าสองดาวให้ได้นะทุกคน keyword หลักเลยเกมนี้ ลิเลียบึ้มสักทีหนึ่งก็พอแล้วตาเนี้ยไม่ขออะไรมากเลยทุกคน โอเค อย่าบอกนะกูแพ้ โอเคกูมั่นใจแล้วว่ากูแพ้ว่ะขายปลาไหลออกตัวหนึ่งนะทุกคนนะ โอเคครับไม่เป็นไรนะขาตัดเลือดก่อนตอนนี้ ไม่ได้ตัดเลือดไม่เป็นไรครับเอาเกาะมาเพิ่ม สร้อยเลือด เอ่อตรงนี้น่าจะต้อง ถ้าเอาลิเลียไป ถ้าเป็นหนึ่งนะถ้าถ้าเกิดหมึกไปโบกล่ะจะโดนเทลสตันไหม มีเทลสมุดเขียวไหมถ้าไม่มีเทลสมุดเขียวก็ได้เล่นอยู่ เทลสมุดเขียวไม่ค่อยมีว่ะ เอาหมึกไปค้ำก็เก่งนะหมึกซับฟ้าเนี่ยเก่งอยู่ หมึกซับฟ้าเก่งสร้อยเลือดให้ ล็อกชิวให้อันนี้ ซับฟ้าให้หมึก สร้อยเลือดให้เปต้า โบเคนดึงหลังแต่ไม่โดนนะถือว่าโอเคนะเป่าโดนตัวฮิวนะครับ อันนี้ที่มันดีคือมันเป่าโดนตัวฮิวไงเนี่ยตัวฮิวเขาเห็นปะทุกคน อันนี้โดนแทงสองไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่หมึกคือตัวแบกเราถ้าโดนเซนก็แพ้เลยแค่นั้นเอง อืมอย่าเออได้อยู่ ลิเลียบอลบอลเกงกิลูกนึงโอ้โหบอลเกงกิสวยซะด้วยแต่ไม่โดนทุกคน โอเคเปต้ายังเหลือเลือดครับทุกคน ผมว่าได้อยู่นะเนี่ยหมึกเปิดได้ปะ หมึกเปิดหมึกตี โอ้โหไม่ทันถ้าเป่าทันมีเรื่องตาเนี้ย โลทีนึงโอ้โหไม่เจอเปต้าเหลือสอง ไม่ทันแล้วทุกคนต้องต้องต้องขึ้นเก้าก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเกมนี้ ขึ้นเก้าก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วจริงๆครับลิเลียผมก็ไม่มีของตาเนี้ย โอ้แล้วบ้านนี้แม่งมีแบบ เทลกิกซี่เทลกิกซี่กันเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเอาหมึกไปโบกดีปะวะ เกมเนี้ย เหี้ยหมึกโบกก็เก่งนะเว้ยทุกคนเอาไงดีวะผมเครียดว่ะ เหี้ยหมึกโบกแม่งโหดอยู่นะเว้ย กำลังคิดอยู่ว่าหมึกโบกโหดไหมแต่ผมว่าแม่งโหดหมึกโบกอะ เป่าขวาแม่งเลยเต็มเต็ม ไม่เป็นไรโดนเป่าไม่เป็นไรครับโดนหลับไปดิ ผมว่าม้าม้า หมึกเอาม้าอยู่นะเกมเนี้ย หมึกเอาม้าอยู่นะแต่ตาเนี้ย เชียแต่โอมินเอาเอาเปต้าไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวปัญหา โอ้ม้าสองดาวเชียตบโคตรแรง โอ้โหเรียบร้อยครับแพ้ต่อเนื่องสามครั้งครับพี่น้องแต่ไม่เป็นไรครับรอบรอบที่สี่น่าจะจบรอบที่สิบขึ้นเก้าได้พอดีนะ โอ้โหมันหาตัวไม่เจอนะปัญหาของผมตอนเนี้ย คือเราต้องได้เทนะทุกคนถ้าไม่ได้เทนี่หนักเลยนะเกมนี้ โอเคครับไม่เป็นไรครับค่อยๆตั้งตั้งกระดานไปเรื่อยๆนะตอนนี้ โอเค โอ้ ลิเลียสมมติถ้าเราเอาหมึกไปโบกมันจะดีจริงๆวะ ผมว่าไม่ดีหรอกหมึกโบกอ่ะมันจะมันแพ้อยู่แล้วเว้ยมันโดนเทลตันมันโดนอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันไม่น่าไหวอ่ะ โดนดึงหลังว่ะ แต่ไม่โดนว่ะเฮ้ยนึกว่าโดนดึงไปแล้วนะเนี่ยตาเนี้ย โอ้ ผ่าสวยนะเนี่ยโอเมนตี หมึกสวยลิเลียลิเลียบึ้ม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  เออลิเลียบึ้มสวย ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่หมายถึงหมายถึงเราอะโดน โดนอยู่นะตานี้ โอเคไม่เป็นไรทุกคน ยอนแม่งยิงแม่งยิงเบต้าผมไม่ตายหรอก แต่ผมแม่งเป่าแม่งตายไม่ตายเหมือนกันว่ะทุกคนไม่เป็นไรครับ โอ้โหแม่งเบต้าผมแม่งเกือบสุดแต่แม่งโดนหยุดอยู่เฉย ชิ้นนี้ขอเป็นตัดเลือดนะเว้ยทุกคน โอเคนะจบรอบนี้เราเทขึ้นเวลเก้าใช่ป่ะ ขายบัคทิ้งนะเทขึ้นเวลเก้าเสร็จขายบัคทิ้งโลตัวให้หมดลองเงินคนอื่นเทหมดเหลือศูนย์เมื่อไหร่เราขายบัคทิ้งนะครับเพื่อตัดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามไอ้นี่นะ ได้กระทาใบก็โอเคอยู่ สร้อยม่วงกระทาใบเริ่มแปลกๆแล้วว่ะ เซตเซตนี้เหมือนจะเป็นเซตนาคอสเปิดลำปะวะนาคอสเหลือสามตัว แต่ผมไม่มีนาคอสสักตัวไงเข้าใจอารมณ์ปะทุกคน ทำอะไรไม่ได้ครับทุกคนมันสุด สุดแท้แต่เราจะเชื่องใจ สุดแท้แต่เราเลยเกมนี้ ลิเลียสองผมก็เอานะตอนเนี้ย เขาเรียกว่าร้อนร้อนไงตอนนี้กำลังร้อนเลย โอ้เซเลก้าน่าเล่นว่ะทุกคนเกมนี้ เซเลก้าน่าโดนจัดเลยตอนเนี้ยจริงๆ ไม่ได้จริงทุกคนเซเลก้ามันน่าโดนมาก อือหือฉิบหายแล้วกู หมึกเปิด โอ้โหช้างแม่งวิ่งเข้ามาโอ้โหตายแล้วตานี้ ลิเลียบึ้มได้ไหมลิเลีย ลิเลียบึ้มได้ไหมลิเลียโอ้โหแม่งเผาไม่ไหวแล้วว่ะ แม่งเผาไม่ไหวแล้วทุกคนแม่งเผาไม่ไหวแล้วเกมนี้ โอ้โหแม่งเผาไม่ไหวแล้วเว้ย เปต้าเป่าทีนึงเว้ย ลิเลียบึ้มเว้ย ปั๊ม โอเคเสมอยับยับเลยเสมอไม่หยุดเลยตานี้ตัดเลือดไป ก็เท่านั้นแหละจบ เชี่ยเล่นให้มันยากทุกคน เล่นให้มันง่ายเข้าไว้ดิแน็กเออ โอ้หาเทนไม่เจอถ้าผมได้เทนนะผมโคตรเก่งเลยตาเนี้ย ไม่เทนก็นาคอสอะได้หมดเลยเว้ย โอ้เฮียนาคอสแม่งไม่ออกผมแล้วว่ะทุกคนลิเลียสองว่ะได้เล่นว่ะแบบเนี้ย นึงนะ ลิเลียสองได้เล่นเลยแหละ ซับฟ้า ไออาร์ ไฟลื่นลิเลียไป ถือว่าโหดจัดนะตอนเนี้ยผมบอกเลยลิเลียแม่งของแท้อะ นาคอสเหรอมานี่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 นาคอสมานี่ มานี่เลยนาคอสอะ มานี่เลยมานี่เลยครับบึ้มไป โอ้โหดูบอลเกงกิดิ ดูบอลเกงกิทุกคนดูความแรงดูโอเมนโอเมนวิ่งไปตีได้ไงวะงงฮัลโหลโอเมนเพื่อนไปยังไงวะน่ะสวยงาม มาดิ จริงๆนะผมได้นาคอสเนี่ยจบไปแล้วเนี่ย ขาดนาคอสตัวเดียวเลยเหลือห้าตัวไม่ออก ปั๊ม จบ จบเลยทีเดียวรู้เรื่องตอนนี้ นาคอสเปิดลำ โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้เลยเนี่ยเปต้าต้องเปิดเป่าอ่ะทุกคน ไปอาไปอาให้นี้ ชิปหายแล้วไงเปต้าแม่งเปิดเป่าไม่ได้ว่ะทุกคน เออนาคอสแม่งก็เปิดลำ ซับฟ้าให้เปต้าแล้วกัน อย่างน้อยแม่งคงจะโหดกว่านี้นะเออ คงไม่กากจนเกินไปนะเว้ยตาเนี้ย นี่เป่าขวาลำซ้ายของแท้ตาเนี้ย โอ้โห กูเบื่อวะแมงอย่างนี้ตลอดเลยว่ะทุกคน แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคือแบบว่า ทุกคนลองคิดสภาพดูนะเปต้าผมใส่ของเปิดเป่าอะแต่ไม่ได้เปิดเป่าทุกคนว่ามันแย่ปะตาเนี้ย คือมันแย่มากนะเว้ยตาเนี้ย จริงมันแย่แบบมากเลยอะสุดๆเลยอะตาเนี้ย โหแล้วผมแพ้ต่อเนื่องไม่หยุดเลยตานี้ เสมอไม่หยุดเหมือนกันเกมนี้ เสมอไม่หยุดเหมือนกันครับ top four ก็ยังหาเทนไม่เจอเออสักทีเหอะ สักทีเหอะเทนโอ้โหกว่าจะออกไอ้แม่งเอ้ยต่อไปเจอบ้านนี้ปะ เจอบ้านโซนายใช่ปะเย้ เอ้ยเทนแม่งเชียเทนแม่งแตกก่อนแน่ว่ะตาเนี้ย โซนายต้องเป่าซ้ายว่ะ ต้องเป่าซ้ายว่ะโซนายงานนี้ ซ้ายต้องทะลุเร็วหน่อยครับ ซ้ายต้องทะลุให้ไวหน่อยนะขอลำทีนึงได้ไหม โอเคอย่างนี้เละกูบอกได้คำเดียวเละอย่างเงี้ย อุ้ยโอ้โหบอลกิงกิลูกนี้ใช้ได้เลย โอ้บอลกิงกิลูกนี้ใช้ได้เลยจริงๆโอ้โหใช้ได้เลยลูกนี้ใช้ได้เลย บองบองกิงกิลูกนี้ใช้ได้เลยทุกคน โอ้โหหลุดไปแล้วรับหนึ่งลายครับผม มาไปกันต่อเพื่อนๆโลหนึ่งทีโอเคไม่เจอเทนไม่เป็นไรครับ ผมไม่เล่นก็ได้มาผมเล่นแม่งนี่แหละเซตนี้แหละทุกคนเขาเรียกว่าเซตแบบว่าพอมีพอกินนะ โอ้แล้วยิ่งเจอบ้านนี้ด้วยนะบ้านนะ น่าเจอบ้านเนี้ยเจอเจอนาคอสเปิดลำแบบเนี้ยผมผมมองว่าเราน่าจะต้องเล่นเทนปะ ฟู damage ใส่โบเคนไกอาสร้อยเลือดหรือหรืออะไรก็ได้กระทาใบอะไรเงี้ย ผมว่ามันโอเคนะครับตาเนี้ย ผมมันใช้ได้นะ เฮ้ย โอเคครับเราเจอบั๊กแต่เราคงไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อันนี้หมึกนะครับแล้วก็โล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  ได้ม้า ได้ม้าอีกตัวหนึ่งโอเคทรงนี้เล่นม้าดีกว่านะ ม้าใส่เคียวอันเดียวก็ได้ครับ หมึกโบเคนผมว่าไม่แย่ หมึกโบเคนผมว่าไม่แย่ หมึกไปค้ำให้เปต้าแม่งตีช้าๆหน่อย นาคอสเปิดลำ เขาไม่มีโบเคนด้วย แต่ว่าเราเป่าซ้ายขวาดีกว่ามั้งเนี่ยเกมเนี้ย อันนี้ผมเอา ตัวนี้มารับโอเคเป่าโดนเปต้านาคอสลำแล้วก็ตี ลิเลียค้ำฝั่งนี้บึ้มบั้มซัมเบ้ต้ม โอ้แย่เหมือนกันนะเนี่ยตาเนี่ย อือหือ ถือว่าไหวอยู่มั้งเกมนี้ หมากับเออประสานคู่ครับทุกคน หมากับหมึกของจริงตาเนี้ยถือว่าเป่าดีนะ ต่อไปอาจจะ คือผมว่าเป่าเหลี่ยมมันจะไม่ work เอาดิตอนเนี้ย กำลังคิดเรื่องเป่าเหลี่ยมอยู่นะครับว่าจะเป่าเหลี่ยมหรือเปล่านะ นี่มีสมุดเขียวให้ม้าก็ใช้ไปก่อนนะครับ ยิ่งมีของดีให้ม้าเนี่ยยิ่งยิ่งจำเป็นในการเล่นนะทุกคน โอเค ม้าดาวเดียวผมใส่ของแค่นี้นะไม่อยากให้มันใส่เยอะนะครับ แต่ม้าสองดาวก็ต้องใส่หนักหน่อยปะเกมนี้ เดี๋ยวขายตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อม้า ม้ารับเทนม้าเป่าเป่าขวารับขวาด้วยป่ะม้าเกมนี้ ได้อยู่นะม้ารับเทนเปต้าเป่าเสีย เอ้าเฮียนาคอสเป็นไรไม่ไม่ไปวะน่ะ เฮ้ยแต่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 เอ้ยแต่แต่นาคอสเขาไม่ได้มา โอ้แต่มันมาแล้ว ตอนแรกคิดว่ามันไม่ได้มาแต่มันมาแล้วตอนเนี้ย มันไม่ได้มาตอนแรกแต่ตอนนี้มันมาแล้วปั๊ม โอเคทุกคน easy ตานี้ ตีทีนึงจบเลยโอเคจบครับ จี จี ครับตานี้ โอ้โหเอาเรื่องช่วงนี้ผมเอาจัดว่ะทุกคน ของแท้ว่ะ ของแท้ของแท้ โอ้โหมาว่ะทุกคนตานี้น่าจะขึ้นสองร้อยแต้มแล้วนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ